การพับกลีบกระทงใบตองในรูปแบบใหม่สวยงามทำง่ายมากๆ มือใหม่ก็ทำได้ หันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางซ้าย เสร็จแล้วพับครึ่งค่ะ เว้นความยาวตรงส่วนของมุมด้านซ้ายอยู่ที่หนึ่งนิ้ว และเพื่อนๆก็จับยกมุมตามแบบในคลิป ยกทั้งหมด หก ครั้งค่ะ หรือตามระยะชั้นที่เพื่อนๆต้องการเลย ยกทับกันในรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อได้จำนวนชั้นกลีบตามที่เพื่อนๆต้องการแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็กตรงมุมด้านล่างได้เลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับด้านเราก็จะเย็บตรงส่วนของมุมด้านหลังเพื่อกันในส่วนของกลีบเขาเคลื่อนค่ะ และขั้นตอนต่อไปก็ตัดเก็บมุมนะคะ เพื่อนๆก็พับในรูปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะได้กลีบพัดทั้งสองกลีบนะคะ และประขอเพิ่มเติมนะคะ ระยะในการตัดใบตองในคลิปนี้ทุกๆขนาดสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และกลีบนี้นะคะก็เป็นชุดกลีบสุดท้ายนะคะ เราก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลย และขั้นตอนต่อไปค่ะในส่วนของใบตองขนาดสุดท้าย หันสีด้านนวลเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางขวานะคะ หาจุดกึ่งกลางและพับเฉียงฝั่งขวาเล็กน้อย โค้งให้อยู่กึ่งกลางค่ะ ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันเลย ต่อไปนำกลีบพัดกลีบแรกนะคะ มาวางตรงกึ่งกลาง จัดระยะลดต่ำตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ จากนั้นเย็บแม็กเก็บมุมด้านล่างค่ะ ต่อไปกลีบชั้นที่สองนะคะ วางลดต่ำลงมาจัดระยะให้อยู่กึ่งกลางนะคะ เพื่อความสวยงาม และใบตองด้านขวา ให้เพื่อนๆ โค้งเข้ามาด้านในค่ะ และยกมุมให้กว้างออก มุมด้านซ้ายทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ได้ระยะตามที่ต้องการแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็กได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกได้เลย ค่ะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับกลีบใบตองในรูปแบบใหม่ๆนะคะ สวยงามมากๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ